สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะมิวจะมารีวิวลิปที่เพิ่งออกใหม่นะคะ ของศรีจันทร์นั่นเองนะทุกคนเขามาชิงบัลลังก์ลิปเนื้อแมทติดทนแล้วนะคะ จะเป็นรุ่นไหนแล้วก็มีรายละเอียดยังไงบ้างนั้นนะคะ ยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะนั่นก็มีชื่อว่าศรีจันทร์ Feelin'me นะคะ Matte Liquid Lip นั่นเองนะคะ ที่มิวเลือกมาก็จะเป็นเบอร์ 05 นะคะ peachy time นั่นเองนะคะทุกคนตัวกล่องนะคะเขาจะมาเป็นสีแบบนี้เลยนะคะเขาจะมีด้วยกันอยู่ 10 สีนะคะ แล้วก็มาเป็นประมาณ 3 กรัมนะคะทุกคนแล้วก็ตัวกล่องจะมีความแบบเป็นดอกกุหลาบตามสไตล์ของศรีจันทร์นั่นเองนะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นรายละเอียดนะคะ แล้วก็ชื่อสีแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ทุกคนเป็นชีพจรนะคะชีพจรนี่ตรงนี้เลย ตัวข้างบนนะคะจะเป็นชื่อบอกนะคะว่าเป็นเบอร์อะไรนะคะ ซึ่งมิวก็ฉีกไปแล้วนี่นะคะมันแกะค่อนข้างแบบแงะยากนิดนึงนะแล้วก็พอเปิดออกมานะคะ ตัวแท่งก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนสวยมากนี่นะคะจะเป็นประมาณนี้กุหลาบนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเห็นว่า สีนี้เป็นประมาณนี้นะทุกคนเป็นโทนส้มโทนแดงโทนชมพูโทนน้ำตาลอะไรเงี้ยมีค่อนข้างที่จะครบทุกโทนเลยนะคะใน10สีนี้ ซึ่งถามว่าทำไมเลือกเบอร์05มาเพราะว่าลิปสีแบบเนื้ออื่นสีอื่นอะไรเงี้ยมีหมดแล้วโทนชมพูโทนน้ำตาลโทนแดงอะไรเงี้ยแต่ที่ยังไม่มีแบบแล้วแบบค่อนข้างจะคาใจนิดนึงนะก็จะเป็นสีส้มนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ตอนแรกจะลังเลว่าจะเบอร์3ที่มันเป็นโทนนูดน้ำตาลอะไรเงี้ยแต่พอรู้สึกว่าสีน้ำตาลมีเยอะแล้วไงอยากได้สีส้มที่แบบเนื้อดีสีติดทนแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีอะไรเงี้ยก็เลยเลือกเป็นเบอร์5มาเนี่ยทุกคนสี peachy time นะมันจะเป็นออกโทนนี่เห็นไหมตอนนี้เลยนะคะ เป็นสีชมพูอมส้มนะมันไม่ใช่โทนส้มจัดๆนะทุกคนแต่ว่าในรูปอาจจะดูส้มไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอเวลาทาออกมาแล้วนะมันผสมกับสีปากที่เป็นสีชมพูไงคะมันก็จะเป็นแบบสีชมพูอมส้มอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ สกัดของเขานะคะ ก็จะมีแบบวิตามิน E ด้วยนะคะมี rosehip oil นะช่วยบำรุงปากนะคะ แล้วก็น้ำมันดอกคาเมเลียนั่นเองช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนี่นะคะ คนที่แพ้พวกนี้ก็คือใช้ได้นั่นเองนะคะ สีขาวเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือจะค่อนข้างเลอะง่ายนะคะ ถ้าไปโดนแบบถ้ามือเราเปื้อนรองพื้นหรือว่าลิปสีอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะติดไปสีนั้นเลยนะคะ แต่ว่าก็แก้ไม่ยากก็แค่เช็ดออกแค่นั้นเองนะคะ ค่อนข้างแท่งใหญ่นะทุกคนเอาจริงนะ3 กรัมก็ถือว่าเยอะนะสำหรับมิวแต่ว่าราคาเขาก็คุ้มค่านั่นเองนะคะ เปิดออกมาเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัว applicator เขาจะมีความเอียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อกำมะหยี่นั่นเองนะ ส่วนกลิ่นของเขานะเป็นอะไรนะ เป็นเหมือนกับกาแฟมอคค่ากลิ่นดีมากๆเลยนะ ใครชอบกินกาแฟเนี่ยก็คือจะถูกใจมาก สีนะสวอตก่อนนะ สวอตสีเนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะคะ นี่อันนี้เลย สีที่สวอตใหม่นะทุกคนนะ อันนี้คือสีเก่าที่สวอตนะนี่ สีสวอตเต็มๆก็คือจะชัดแล้วก็แน่นค่อนข้างแน่นเลยนะคะ แต่ว่ามีความบางเบานะคะ ทุกคน แล้วก็พอเกลี่ยปุ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่เป็นโทนส้มที่มันอมแบบชมพูนิดๆนะคะ ไม่ได้ส้มจ๋าเหมือนเบอร์6นะทุกคน เบอร์5กับเบอร์6มันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ เบอร์6เขาจะมีความอมเหลืองนิดนึง อันนี้จะโทนแบบอมชมพูนะคะ ซึ่งก็เลือกเบอร์นี้มานะคะ ทุกคน คือ สวยมากทุกคนไม่ผิดหวังเลยนะคะ คือมิวถ่ายรูปไว้ตั้งแต่ตอนที่ทาแบบแกล้งๆทาแบบเบาบางเบานะคะ ก็คือสวยแล้ว แล้วก็ทาแบบด้านในปากก็สวยเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็เนื้อก็มีความชัดขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็นี่คือทาเต็มปากนะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ แล้วหลังทาเสร็จแล้วคือแบบมันเบาสบายปากมากนะคะ มันไม่แบบเหนียวติดปาก เนื้อไม่หนักไม่หนานะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยค่อนข้างบางเบานะ แล้วก็ทาทั้งตาแก้มปากนะคะ อันนี้คือมิวไปทาตาแก้มปากมาแล้วนะคะนี่ แต่สีแก้มเนี่ยมันอาจจะโดนแบบแป้งกลบไปนิดนึงนะคะ อันนี้มิวทาแค่แบบชมพูประกาย glitter แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็รองพื้น แต่รองพื้นเราใช้เป็นแบบสีลิปนะทุกคน สีชมพูแบบโดดเด้งขึ้นมานะคะ แล้วก็มีประกายอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เติมหางตาด้วยสีน้ำตาล เพิ่มความแบบมีมิติแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ปัดแก้มเพิ่มนะ แล้วก็ highlight shading เลยตามปกติ ส่วนปากนี่ก็คือทาไปประมาณแบบน่าจะ3รอบ เพราะว่าอัดรวมกันไงคะ ก็คือทาเบาๆก่อน แล้วก็ทาด้านในปากแล้วคือทาเต็มปากนะคะทุกคน ความติดแมสนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้ก็คือแมสที่มิวใช้นะคะ นี่นะทุกคน ตอนแรกอะคือมันจะมีแบบเนื้อหลุดออกมาบ้างนะคะอย่างเงี้ยคือมิวลองจุ๊บดูอะไรเงี้ยแรกๆเลยนะคะ ถ้าทิ้งไว้ยังไม่เซ็ตตัวแบบมากอะไรเงี้ยมันก็จะมีสีหลุดออกมาบ้างนะคะ แต่ว่าพอเวลาแบบผ่านไปนะคะแล้วก็มีความอาจจะซับด้วยกระดาษทิชชู่ออกรอบนึงอะไรเงี้ยนะทุกคนแล้วก็ทิ้งเขาแห้งเขาก็จะแบบไม่มีอะไรติดมาเลยนะ ซึ่งถามว่าทำไมถึงชอบ ก็เพราะว่าเขาไม่ติดแมสด้วยนั่นเองนะทุกคนคือเรียกได้ว่าเขามาทวงบัลลังก์ในแมทติดทนของเขานะคะ เพราะว่ารุ่นก่อนที่มันเป็นรุ่นแบบเจ้าหญิงที่มีฝาสีเงินเงินทองทองนะคะ ทุกคนตัวนั้นก็คือติดทนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอันนั้นเนื้อค่อนข้างหนานะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็จะเป็นขุยหนึ่งนะคะ แต่พูดถึงเรื่องความเป็นขุยตัวเนี้ย ถ้าทาบางๆมันก็จะไม่เป็นขุยนะทุกคนแต่เวลาเหมือนแล้วว่ามิวไปทดสอบตอนที่กินข้าวนั่นเองนะคะ ก็คือถ้ามันไปผสมกับข้าวอะไรเงี้ยมันจะมีอาการเป็นขุยนิดนึงนะทุกคนนะแต่แล้วแต่คนนะว่าจะทดสอบแล้วเจอกับอะไรแต่ถ้ากินน้ำแบบเนี้ยนะ ไม่ใช่กินน้ำแบบแรกๆก็จะมีแบบติดออกมาด้วยนะคะ หลังๆก็จะไม่ติดแหละทุกคนอันนี้คือแรกๆที่กินเข้าไปนะน้ำกินอะไรเงี้ยมันก็จะไม่หลุดออกมานั่นเองนะคะมิวก็ไม่ได้ซื้อแบบลิปของศรีจันทร์มานานพอสมควรนะหลังจากที่รุ่นแมทนั้นหมด คอลเลกชันไปนะคะแล้วก็มาซื้ออีกทีก็คือรุ่นนี้เลยนะทุกคนก็จะได้แบบทดสอบกันดูนะคะมารีวิวให้ดูกันนะคะว่าแบบเขาได้เป็นประมาณไหนแล้วมิวก็ไปทดสอบการกินมาแล้วนะถ้าถามว่าติดทนไหมในตอนที่แบบไปกินข้าวกินน้ำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ทั่วๆไปนะทุกคนหมายถึงว่า ก็มันก็หลุดออกมานะคะโดยเฉพาะด้านในนั่นเองถ้าไปกินแบบอะไรหนักๆอะไรมันๆมากๆมันก็ยังหลุดออกมานั่นเองนะคะไม่ได้ติดทนขนาดแบบ ฮึบ แน่นปึกเลยขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเท่าที่ทดสอบมาคือยังไม่มีลิปตัวไหนที่แบบติดทนขนาดที่แบบกินข้าวยังไม่หลุดอะไรขนาดนั้นนะคะซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะกินอะไรด้วยนะแบบอย่างวันนั้นมีกินไก่เอยไก่ทอดเอยของผัดอะไรเงี้ยมันก็มีน้ำมันนะมันก็หลุดออกมาตามปกติเลยนะคะทุกคนเป็นลิปอีกตัวที่ออกใหม่แล้วคือน่าสนใจมากแล้วก็เสียดายมากนะคะเพราะว่ามิ้วมาเห็นตอนที่หลังจากที่ไปทะเลมาแล้วนะคะเพราะว่าถ้า ยังไม่ไปทะเลอะไรเงี้ยจะซื้อก่อนแล้วก็เอาไปเที่ยวทะเลด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าตามหาลิปสีส้มเนื้อแมทอยู่นะคะแบบความไปเที่ยวทะเลเนาะก็อยากได้อะไรที่มันติดทนนะซึ่งตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะถ้าใครกำลังจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็พกตัวนี้ติดไว้นะก็คืออุ่นใจได้เลยนะคะทาได้ทั้งตาแก้มปากนะทุกคนแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะไม่ได้แห้งไวนะคะทุกคนทาแก้มแบบ2จุด2จุด2ข้างนี้ก็เกลี่ยพร้อมกันก็ยังได้เลยนะไม่ได้แบบแห้งไวเหมือนลิปยี่ห้ออื่นนั่นเองนะเดี๋ยวไปเทียบสีให้ดูนะคะว่าสีเนี่ยไปเหมือนกับสีไหนบ้างหรือเปล่าที่เรามีนะคะก็สงสัยอยู่สีนึงเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดู
นี่นะทุกคนก็เป็นลิปที่มิวคิดว่าอาจจะคล้ายคลึงกันหรือไม่นะคะเป็น Super Stay Matte Ink นะคะเบอร์210ที่มิวมีนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะคะว่าสีจะคล้ายๆไหม อันนี้จะออกแบบส้ม กว่า นิดนึงนะคะตัวนี้นะถือว่าไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วตัวนี้ก็คือถามว่าต่างกันยังไงอะ ตัว Maybelline Super Stay Matte Ink นะคะเขาจะรู้สึกว่าทาแล้วเนื้อหนักกว่านิดนึงนะคะตัวศรีจันทร์จะรู้สึกว่าทาสบายกว่านี่นะคะถ้าใครหาข้อเปรียบเทียบอยู่ว่าแบบเอ้ยต่างกันยังไงอะไรเงี้ยเผื่อเขาลดราคามาแล้วมันราคาเท่ากันอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษไหมอะไรเงี้ยก็ตัวนี้จะเบาสบายกว่าตัว Maybelline นั่นเองนะคะสีอันเก่าที่ทาไปก็จะเข้มกว่า นิดนึงเพราะฉะนั้นนะคะก็มันไม่ได้แบบแย่นะคะไม่ได้ดูต่างกันมากทุกคนอะพอเวลาผ่านไปตัวนี้กลายเป็นโทนชมพูไปแล้วนะคะนี่ ตัวนี้ก็เป็นโทนส้มกว่าเฉยเลยนะคะนี่ ตัว Maybelline นะคะทุกคนมันจะเป็นแบบสีมันจะออกซิไดซ์แล้วมันทำให้สีมันเข้มขึ้นนะตัวเนี้ยใครที่ซื้อก็เผื่อใจไว้นิดนึงว่ามันจะเข้มขึ้นหลังจากที่ทาเสร็จแล้วนี่นะคะนี่ของตัว Maybelline ที่มิวใช้มานะคะเซอร์ไพรส์ตอนแรกเลยก็คือตอนที่ไปดูที่วัตสันนะคะก็คิดว่า อ๋อออกใหม่เหรอก็เลยไปดูนิดนึงเนี่ยพอทาปุ๊บนะคะก็เป็นประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ลองนิ้วขยี้ดู มันไม่หลุดว่ะแกก็คือแบบเอ๊ะติดทนจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองไปเข้าห้องน้ำนะไปล้างด้วยสบู่ดูปรากฏว่าก็ไม่ออกนะคะทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็คือไอสาวกนะคะใช้ลิปแมทติดทนนะคะชอบเนื้อแมทติดทนแบบนี้นะคะก็ลองไปดูกันได้เลยนะเลือกสีที่ชอบกันได้นะคะมีหลายโทนทีเดียวนะคะเบอร์1เบอร์2อะไรเงี้ยมันจะเป็นโทนนูดที่แบบใช้ได้ทุกวันนะคะเบอร์3มันจะมีความตุ่นน้ำตาลขึ้นมานะคะทุกคนเบอร์4ก็จะโทนอะไรนะชมพู ชมพูหวานๆเลยนะถ้าจำผิดนะแล้วก็เบอร์5เบอร์6จะเป็นโทนส้มนะคะ แล้วก็7 8 9นะจะเป็นโทนแดงนะทุกคนถ้าจะไม่ผิดนะคะก็ไปเลือกสีที่เราชอบกันได้แต่ว่าราคาก็คือต้อง
ก็พอตามได้นะทุกคนกับเนื้อคุณภาพค่อนข้างดีแล้วก็ศรีจันทร์ด้วยนะคะ แล้วความติดทนแบบค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะคะ ทุกคนเลือกที่แหล่งช็อปที่แบบถูกที่สุดก็ได้นะเราอาจจะไปเลือกสีที่วัตสันแต่ว่าจะสั่งจริงๆสั่งออนไลน์ก็ได้หรือเปล่าถ้าใครแบบไม่รีบอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะอ่ะตัวนี้มิก็มารีวิวให้เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าจะชอบกันแล้วก็ไปซื้อตามกันได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นั่นเองนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะทุกคนมี Merrygirl ครับและ bye.